สวัสดีครับ กับผม นายสุนทยาอุตสาหะ ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านแหลมพันวาหมู่ที่แปดตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตบ้านแหลมพันวาเป็นพื้นที่นะครับแหลมครับยื่นลงไปทะเลอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดภูเก็ตนะครับติดกับทะเลอันดามัน ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่ที่แปดตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตบ้านแหลมพันวานะครับเข้าสู่โครงการนะครับรับ กองทุนแม่นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ตอนนี้มีเงินเหลืออยู่ในบัญชีของกองทุนแม่นะครับ สองหมื่นเก้าพัน กว่าบาทครับผม มีคณะกรรมการทั้งหมดสิบห้าท่านนะครับเป็นชายสิบสองท่านผู้หญิงสามท่านนะครับ มีสมาชิกทั้งหมดเก้าสิบครัวเรือนนะครับ มีระเบียบกฎข้อบังคับนะครับที่เป็นลายลักษณ์อักษรที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ทางคณะกรรมการก็ได้ติดไว้ที่โบสถ์นะครับบริเวณที่ทำการซึ่งตั้งอยู่ที่มัสยิด บ้านแหลมพันวานะครับและคณะกรรมการและสมาชิกก็มีความเข้าใจในระเบียบและปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ ของคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินทั้งสิบประการนะครับ การประชุมคณะกรรมการกองทุนแม่นะครับทุกเดือนเดือนละหนึ่งครั้งนะครับโดย เราจะมีการประชุมร่วมกัน กับคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับแล้วก็ที่ทำการกองทุนแม่ก็ มีสถานที่แบบถาวรนะครับคือที่มัสยิดนะครับจะมีที่ทำการอยู่ที่ ห้องปฏิบัติงานอยู่ที่มัสยิดบ้านแหลมพันวานะครับมีพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวงติดอยู่ที่ห้องทำการด้วย มีการประกาศเจตนารมณ์ของคนในหมู่บ้านไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์นะครับเรื่องยาเสพติดนะครับ และก็มีการมอบสัญลักษณ์ครัวเรือนสีขาวให้กับครัวเรือนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด มีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดจัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดให้คนในชุมชนอย่างน้อยปีละสองครั้งมีการดำเนินการ โครงการยาเสพติดตามนโยบายของจังหวัดและอำเภอ มีการบูรณาการป้องกันยาเสพติดร่วมกับตำรวจสภ.วิชิตนะครับเพื่อทำการจับกุมดำเนินคดีจำนวนห้ารายเป็นคณะกรรมการกองทุนแม่ระดับอำเภอและเป็นคณะกรรมการ กองทุนแม่ระดับจังหวัดและได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันระหว่างผู้ใหญ่บ้านและผู้อำนวยการศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอเมืองมีการช่วยเหลือผู้บำบัดยาเสพติดนะครับ ในหมู่บ้านโดยให้การสนับสนุนช่วยเหลือระหว่างการบำบัดครัวเรือนละ หนึ่งพัน บาทมีกิจกรรมช่วยเหลือกลุ่มอาชีพในหมู่บ้านนะครับเป็นกลุ่มอาชีพเพาะเห็ด ให้การสนับสนุนเป็นเงินจำนวน เจ็ดพัน บาท ทางกองทุนนะครับมีกิจกรรมนะครับหาเงินสมทบเข้ากองทุนโดยการหนึ่งนะครับเราก็มีการจัดงานนะครับ เลี้ยงน้ำชานะครับของของ ของทางชุมชนนะครับเราก็จะจะ แบ่งมาให้เป็นบางส่วนนะครับส่วนที่สองนะครับเราก็ได้รับเงินสนับสนุนจาก ในหมู่บ้านจากโรงแรมหรือว่าจากหน่วยงานต่างๆนะครับในในชุมชนนะครับและเราก็จะรับเงินจากคณะกรรมการชุมชนสัมพันธ์ซึ่งร่วมกันระหว่างบริษัทเทซาโก้นะครับแหลมหมู่บ้านแหลมพันวาและหมู่บ้านอาวมะขามนะครับให้เดือนละ สองพัน นะครับแล้วก็มีการนำเงินเงินเดือนนะครับของผู้ใหญ่เดือนละสองร้อยแล้วก็จากผู้ช่วย คนละหนึ่งร้อยบาทต่อเดือนนะครับรวมกันก็เป็นสี่ร้อยบาทต่อเดือนเข้า สมทบในบัญชีของกองทุนแม่ด้วยครับ การประชาสัมพันธ์นะครับของทางกองทุนนะครับเราก็ใช้ประชาสัมพันธ์ทางด้านไลน์กลุ่มของหมู่บ้านนะครับแล้วก็ เฟซบุ๊ก คนแหลมวานะครับแล้วก็เสียงตามสายแล้วก็การประชุม ภายในหมู่บ้าน บ้านแหลมพันวานะครับกองทุนแม่ของบ้านแหลมพันวานะครับก็จะฝากเงินไว้กับธนาคารไทยพาณิชย์นะครับสาขาเจ้าฟ้านะครับโดยมีคณะกรรมการทั้งหมดสามท่านซึ่งมีผม เป็นประธานนะครับสนธยาอุตสาหะนะครับแล้วก็มีนางนวลจันทร์สามารถซึ่งเป็นเหรัญญิกแล้วก็นายสุเรศสาริกาเป็นเลขานุการนะครับแล้วก็ทาง สมุดบัญชีรายรับรายจ่ายของเราก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะครับเราเป็นบัญชี ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันครับผม